ไม่ถามยังดีสักกว่า เพราะฉันรู้ถ้าเราถามกัน กลัวคำคำนั้น อาจทำร้ายหัวใจ อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม
ไอ้ป่า น้องก็ชื่อวาโย กูไปสืบมาแล้วนะเว้ย เห็นว่ามึงชอบ
เฮ้ย กูไม่ได้ชอบ
แต่กูเห็นมึงอะ มองไอ้น้องคนนั้นอะตั้งสองอาทิตย์แล้วนะเว้ย
ก็แค่สนใจ
แค่สนใจ แต่มึงพูดเกี่ยวกับไอ้น้องคนนั้นอะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
ให้พวกกูฟังมาตลอด ก็แล้วแต่มึงแล้วกัน
มันคือความ
ไปเถอะคิด
ไปไปไป
จริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถา
วาโย
ม กลัวรับมันไม่ไหว
นี่พวกมึงจะหยุดพูดได้ยังวะ
กูแค่อยากจะถามมึงให้แน่ใจเท่านั้นแหละ
ไอ้บีม กูชอบผู้หญิง
จริงอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายมาชอบมึง มึงก็ไม่เอางั้นดิ
เออ แค่คิดก็ขนลุกละ
เอยป่า มึงยังจำน้องโยของมึงได้ปะวะ
ทำไมวะ
กูก็ลองถามมึงเฉยๆไง
กูไม่ได้ลืม แต่กูแค่ไม่ได้พูดถึงเฉย
คือ กูได้เบอร์น้องมันมาวะ
ๆเงามาจากไหนวะ
เพื่อนของเพื่อนน้องมันอีกทีอะ เฮ้ย มึงไม่อยากได้เหรอวะ
ไม่อะ กูว่าน้องก็คงไม่เหมือนเดิมอะ
เอาจริงๆแล้วแค่มึงเหมือนเดิมก็พอแล้วเปล่าวะ
วันนี้สอบใช่ปะ เอาให้ได้ท็อปนะ
เออจานครับ ผมขอเอาใบคะแนนไปซีล็อกหน่อยได้ไหมครับ
เอาสิพนา ท็อปเหมือนเคย แต่บล็อกนี้เธอได้คะแนนดีเป็นพิเศษเลยนะ
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ดูดิ
เต็มร้อยเหรอ
เต็มสามสิบ แดกซูชิ
อยู่นี่เอง